คือเราต้องเตรียมตัวรับแรงกระแทกหรือเปล่า headline บอกว่าคุณทรัมป์กับคุณปูตินเนี่ยตกลงที่จะคุยกันได้ ทองจะ correction หรือเปล่า และในสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ยในเชิงของกลยุทธ์การลงทุนหรือคำแนะนำในการลงทุนตอนนี้เนี่ยคุณบุญเลิศแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
คือถ้าจบแบบจบทันทีเนี่ยผมว่า correction แรง นะครับเพราะว่า factor ของการซื้อทองคำในเหตุผลของ geopolitics แง่สงครามอาจจะหายไปบางส่วน อีกบทหนึ่งที่เราจะเห็นชัดเจนมากก็คือว่าปัจจุบันนี้ราคา silver เนี่ยขึ้นมาแรงมาก เนื่องจาก consumption ของทองคำมัน spend ไม่ได้อะก็มา spend ที่ silver ในแง่ของโอกาสของผู้ค้า silver jewelry ก็สูงขึ้น
ต้องรอความชัดเจนเรื่องอะไรอีกในการจะเข้าสะสมทองคำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คือนักลงทุนเราเนี่ยเราซื้อเป็นเงินบาท ถ้าจะมองกันจริงๆเนี่ยเราอาจจะ ทำตัวลืมๆนิดหนึ่งในแง่ว่าโอเคปัจจุบันนี้ทองเคยวิ่งไป ห้าหมื่น ใกล้ๆ ห้าหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เราเบรก ห้าหมื่น มาปุ๊บเนี่ยเราไม่เห็น ห้าหมื่น นานมาก ปัจจุบันนี้คือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่เข้าซื้อเนี่ย
การประเมินบอกว่าแบงก์ชาติเนี่ยเริ่มซื้อทองอย่างมีนัยสำคัญก็คือตั้งแต่ช่วง สองพันยี่สิบสอง ที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครน ทีนี้สงครามรัสเซียยูเครนกำลังจะจบแล้วนะคะ แบงก์ชาติเหล่านี้เขายังจะมีแรงจูงใจหรือเปล่าที่เขาจะต้องซื้อทองจะเก็บทองต่อไป แต่คุณบุลเลอร์ก็บอกว่าเขาน่าจะยังคงทยอยเก็บ แต่มันจะไม่มากเท่าเดิม
ครับ แต่ขออนุญาตเสริมตรงนี้หน่อยคือคุณคุณกีตาร์พูดถึงสงคราม geopolitics แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสงครามการการค้า
ค่ะ
ถึงแม้ว่า geopolitics จะหายไป แต่ trade war จะทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่อทวีความรุนแรงขึ้น ความไม่มีเสถียรภาพของเศรษฐกิจโลก ก็จะเป็น factor อีกที่จะ dominate ตลาดมากมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้น factor ของการซื้อทองคำในเหตุผลของ geopolitics แง่สงครามอาจจะหายไปบางส่วน แต่ไม่หายไปหมด แต่ factor ของ trade war จะมากขึ้น โดยเฉพาะประเทศอย่าง อย่างเราเรานี่แหละครับ ที่ที่แบบเหมือนกับเราโดนโดนทำลาย <laughs> อยู่ๆเราก็ต้องแบบ โอ้โห ผู้ประกอบการต้องต้องถือว่าต้อง absorb cost ของ tariff โดยการลดกำไรของตัวเอง ต้องต้องเรียนจริงครับผมมีเพื่อนในวงการจิวเวลรี่หลายหลายหลายที่ ถามว่าราคาที่ quote ไปเนี่ย คุณเก็บไปเนี่ย ใคร absorb cost เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ปลายทาง consumer absorb ไม่จริง <laughs> คนที่เป็นคนที่เป็นคนนำเข้าจริงอ่ะอ่ะดีสุดก็คือแบ่งกันคนละครึ่งดีสุดแล้ว ใช่ไหมครับแต่ที่นั่นถ้าคุณอยากจะค้ากับฉันใช่ไหมอะไรเงี้ยก็คุณก็ต้องลดมาคุณก็ต้องแบกภาระไม่เป็นไรหรอกคุณแบกภาระไปนะเดี๋ยวอนาคตอาจจะดีเอง แต่เบื้องต้นเขาบอกว่าผมฉันไม่อยากให้ตอนนี้ราคาก็แพงนะ เหมือนถึงปลายทางจะไปเพิ่มราคาสินค้าปลายทางมันก็กระไรอยู่โดยเฉพาะสินค้าแบบจิวเวลรี่เองก็เป็นสินค้าในหมวดฟุ่มเฟือยเหมือนกันใช่ไหมครับมันก็คุณจะไปเพิ่มอะไรมากมายมันก็อาจจะไม่ work กับกับกระเป๋าเงินของลูกค้าเพราะฉะนั้นเองเนี่ยด้วยกลไกตลาดแบบนี้เนี่ยคนที่รับผิดชอบจริงเนี่ยคือผู้ผลิต ต้องเห็นใจกันเยอะๆนั้นเองเนี่ยประเทศคือผมก็แค่บอกว่าอย่างประเทศเราเองเนี่ยยังมีอีกหลายประเทศทั้งโลกเลยที่โดนเคราะห์กรรมแบบนี้เพราะฉะนั้นเองในกลุ่มพวกนี้เองเนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่เขาต้องเข้ามานะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับ precious metal เนี่ยจะอีกอีกบทหนึ่งที่เราจะเห็นชัดเจนมากก็คือว่าปัจจุบันนี้ราคา silver เนี่ยขึ้นมาแรงมาก แล้วแรงกว่าทองคำอีกเนื่องจาก
ค่ะ
consumption ของทองคำมันมัน spend ไม่ได้อะก็มา spend ที่ silver ไม่ว่าจะเป็น spend ในแง่ของ silver ในแง่ของ investment product หรือ spend ในแง่ของของ
ค่ะ
silver jewelry เพราะฉะนั้นในแง่ของโอกาสของผู้ค้า silver jewelry ก็สูงขึ้น ใช่ไหมครับแต่โอกาสของแม้แม้กระทั่งบางคนเองที่ที่มีสัดส่วนของ การผลิต ลงในโรงงานจิวเวลรี่เป็นทองคำมากกว่า silver ปัจจุบันนี้ก็มี silver มากกว่าทองคำแล้วนั่นเองตรงนี้เองก็จะเป็นเรื่องที่ว่าในในกลุ่มพวกนี้เองเนี่ยผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยๆพร้อมกับบริบทของการปรับตัวของ consumer ปลายทางด้วยไม่ว่าจะเป็น sector ของ investor sector ของผู้ใช้จริง sector ของแบงก์ชาติอะไรต่างๆที่มีอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นการเกลี่ยแบบนี้เนี่ยก็ต้องเกลี่ยกันให้ดีว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยคนที่จะตัดสินใจแล้วคนที่จะ dominate ตลาดเนี่ย ก็คือคนที่มี power แล้วคนที่มี power นั่นแหละก็คือคนที่สามารถที่จะกำหนดทิศทางได้ครับผม
ค่ะชัดเจนมากๆนะคะสุดท้ายค่ะคุณบุญเลิศคะคือถ้าเราจะต้องเตรียมตัวนะคะสำหรับการเทรดในช่วง คืนนี้นะคะแล้วก็ก้าวข้ามไปในอนาคตนะคะคือเราต้องเตรียมตัวรับแรงกระแทกหรือเปล่าคือถ้ามีการรายงานข่าวออกมาแล้วนะคะ headline บอกว่าคุณทรัมป์กับคุณปูตินเนี่ยตกลงที่จะคุยกันได้และ มีโอกาสในการที่จะเชิญทางฝั่งยูเครนหรือว่าทางฝั่งยุโรปมาต่อไปเนี่ย ทองจะ correction หรือเปล่าและในสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ยในเชิงของกลยุทธ์การลงทุนหรือคำแนะนำในการลงทุนตอนนี้เนี่ยคุณบุญเลิศแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
คือถ้าจบแบบจบทันทีเนี่ยผมว่า correction แรง นะครับเพราะว่า ก็ก็ก็เป็นเรื่องประเด็นที่ถูกต้องที่คุณคุณคุณปีตาได้พูดถึงว่าถ้าวันนี้ทิศทางมันมันชัดเจนว่ามหาอำนาจสองที่ แล้วเขามองว่ามีแนวโน้มที่จะหยุดสงครามจริงๆคำว่าหยุดกับกับ ceasefire หรือไม่เหมือนกันคือหยุดก็หยุดเลยหยุดนี่คือ ก็เจรจาสงบศึกแล้วไม่ใช่แค่แค่หยุดยิงคือหยุดสงคราม ถ้ามันมีความชัดเจนถึงคำว่าหยุดสงครามได้เนี่ยผมว่าทอง correction แน่นอน นะครับนั่นหมายถึงว่าการ geopolitics เนี่ยเป็น factor ที่หายไปนะครับแต่ค่อยๆหายไปไหม ตลาดทองคำโดยเฉพาะตลาดเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ currency เนี่ยจะได้รับรู้ตรงนี้เร็วมาก เร็วเร็วจริงๆคือ ถ้าเกิดมองแง่เทคนิคเนี่ยวันจันทร์ก็เห็น gap กระโดดแน่นอน <laughs> คือแบบเห็นช่องว่างเลยว่าอ่าราคาทองลงมาอีก ยี่สิบสามสิบ เหรียญทันทีอะไรอย่างเงี้ยออกมาเปิดตลาดก็เห็นเลยทันทีเลยแล้วโอกาสเห็นสูงด้วยเพราะว่า เป็นมันเป็นวันสุดท้ายของของสิ้นอาทิตย์แล้วก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าแนะนำในระยะสั้นจริงๆเนี่ยก็ไม่ไม่อยากแนะนำให้มี position เลย แล้วก็ square ไปออกซะใครมีกำไรก็
อืม
take ซะใครมีอะไรก็ hedge ใครใครใครเสียเปรียบอยู่ก็
ค่ะ
hedge ความความความได้เปรียบตรงนั้นไปก่อนนะครับ ส่วนระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นชั่วโมงครับว่าคือเราอาจจะต้องมองกันจริงๆว่า factor จริงที่เกี่ยวกับทองคำหรือ precious metal ตัวอื่นเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็เราจะมีเรื่อง trade war ด้วย อย่าลืมว่ามันจะยังไม่จบแล้วก็ยังมีเรื่องของดอกเบี้ยหลักๆอยู่ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็น factor ล้วนๆกับประเทศอเมริกาจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับ factor อื่นใช่ครับเพราะฉะนั้น factor การหยุดสงครามก็ไม่ได้กระทบกับการที่จะ ไปกระทบเรื่องการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยจริงจังขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วคือคนที่รอสะสมนะคะ รอซื้อทองคำนะคะ คือถ้าเขาเห็นการ correction ในรอบนี้นะคะ ด้วยปัจจัยเรื่อง geopolitics อาจจะบรรเทาเบาบางลงเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาของการซื้อที่ดีไหมคะ คุณบุญเลิศคะ หรือว่าคือต้องรอความชัดเจนเรื่องอะไรอีกในการจะเข้าสะสมทองคำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คือนักลงทุนเราเนี่ยเราซื้อเป็นเงินบาท เราชัดเจนมากเรื่องการผันผวนของทองคำนี่ที่เป็น spot gold เนี่ย มันคือถ้าอ่อนค่าของดอลลาร์ก็ทำให้ทองขึ้น แต่อ่อนค่าของดอลลาร์ก็ทำให้บาทแข็ง เพราะเราปัจจุบันนี้บาทเราแข็งแข็งแรงมากนะครับนั่นหมายความว่าถ้าจะมองกันจริงๆเนี่ยเราอาจจะ ทำตัวลืมๆนิดหนึ่งในแง่ว่าโอเคปัจจุบันนี้ทองเคยวิ่งไป ห้าหมื่น ใกล้ๆ ห้าหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับแล้วก็เราเบรก
ค่ะ
ห้าหมื่น มาปุ๊บเนี่ยเราไม่เห็น ห้าหมื่น นานมาก ปัจจุบันนี้คือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่เข้าซื้อเนี่ยถ้าคุณเห็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน จริงๆ แบบเต็มตาจริงๆเนี่ยผมว่า ซื้อได้เลย นะครับ เพราะว่าเงินบงเงินบาทเองในอนาคตอาจจะมีความผันผวน ในแง่ว่าโอเคทองลงก็จริง
ค่ะ
แต่เงินบาทเราก็อ่อน offset กันอยู่ดีนะครับ ถ้าโชคดีเราไปเห็น ห้าหมื่น ต้นๆได้เนี่ย ผมว่าเป็นเป็นจุดที่ดีมากนะครับ อันนั้นคือนักลงทุนที่ระยะยาว แต่ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนที่ที่เทรดแบบทำกำไรเป็นเป็นช่วงๆ สั้นหรือกลางเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่า คุณก็ต้องระมัดระวังกับกับตัวเองให้มาก หมายถึงว่าเรื่องของเทคนิคเรื่องของจุดเบรกจุดจุดรับจุดแนวต้านอะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องเห็น ตัวตัว figure จริงๆว่า number ที่ว่านี่คืออะไร ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้มีหลายๆ หลาย ๆสำนักเนี่ยเราชัดเจนมาก แล้วตัวเลขใกล้เคียงกันหมดครับ ก็ไปดูได้เลยนะครับออสเตรเลียเองก็มีนั้นตัวเลขที่เป็น barrier ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตองสามที่ผมพูดถึงตัวเลขที่อยู่
ค่ะ
เรื่องของ psychology สามพันสาม สามพันสี่ สามพันห้าอะไรที่เป็นตัวเลขกลมๆพวกนี้ ถ้าคุณเห็นพวกนั้นได้เนี่ยแล้วคุณทยอยการซื้อเนี่ยในแง่ขาซื้อนะคุณซื้อได้เลย บางทีดูจาก spot ก็ซื้อ ก็ไม่ผิด โดยไม่ต้องมองว่าเออแล้วราคาทองไทยบาทเป็นเท่าไหร่ หรือ offset แล้วคุณดูราคาไทยบาทก็ได้ ตอนนี้ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย สามร้อยเนี่ยเข้าสักไม้หนึ่งก็ไม่น่าเกลียด เพราะว่าเราไม่เห็นตัวเลขนี้มานานมากหลายเดือนละสองเดือนละนะครับ ถ้าเกิดลงมาอีกถึง ห้าหมื่น เต็มตาได้เอออีกสักไม้หนึ่ง หรือ ห้าหมื่น ต้องก็ได้ไม้หนึ่งก็ได้ หรือสายที่เหมือนกับ follow buy เนี่ยเหมือนก็โอเค ในทางกลับกัน ตัวเลขเนี่ยหมายถึงว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นแล้วทำให้ทองขึ้นขึ้นเลยเนี่ยก็ ทุกคนก็รู้ดีว่าตอนนี้ขา buy ได้ได้เปรียบ เพราะ up trend และ up trend มานานมาก ขา buy ได้เปรียบอยู่แล้ว ขา short เสียเปรียบใช่ไหมครับ ถ้าเราอยู่อยู่ในตลาด future เพราะฉะนั้นหาโอกาสในการ buy ไม่ว่าจะเรื่องการ follow buy หรือการที่เราจะหา correction เข้ามาแล้วก็ collect buy ไปเนี่ยผมว่า ขา buy เป็นสิ่งที่ที่ที่ต้องเป็นจุดที่สำคัญกว่า แต่แน่นอนเราก็ต้องดูจุด stop loss ด้วยว่า ถ้าเกิดคุณผิดทางกันจริงๆเนี่ย ก็ต้องก็ต้องมองตัวเลขอีก number หนึ่งว่าคุณจะยอมแพ้เท่าไหร่เพื่อที่จะอยู่ตลาดให้นานที่สุด